ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับกลับมาคุยกันกับพ่อแต้มพี่น้องเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออกพี่น้อง ครับหวยลาวก็ออกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ481 647ครับเลขล่างก็ออก16เนาะพี่น้องเนาะ ครับมีอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดนะพี่น้องเนาะพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งนะครับ ครับก่อนจะไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งชุดสรุปก่อนนะพี่น้องเนาะ8กับ9เด่นๆบ่มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปทั้งคุณละทั้ง พี่น้องทั้งอุบล ทั้งอำนาจเจริญ1 6 4 7นะครับ ส่วนตัวเด่นนี่บ่มาเลยพี่น้อง มาตัวรอง7อีกแล้ว ครับ แต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามีอาจารย์ในได้เข้าอาจารย์ในได้หลุดเด้อพี่น้อง เข้าตัวรองอีกแล้ว เอา481 647เนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มจะเอาไว้จังซี่ก็ได้ดอกเนาะ จะให้เบิ่งใกล้ๆนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มเริ่มจากเซียนหนองหานพี่น้อง มาใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆครับเซียนหนองหานบนล่างวิ่งรูด7กับ8ก็มา7นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ78 75 79นะครับ เข้าตะเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะจับคู่หลุดเซียนหนองหาน นะครับ เอาแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมโอ้ยพ่อช่างคมพี่น้อง เสียดายเนาะเลขวิ่งตัวนี้ปิด8กับ9มาแต่4พี่น้อง84 94พุทธพี่น้องทั้ง อำนาจเจริญทั้งอุบลเนาะครับเนาะ84 48พ่อสังคม ครับ เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานโอ้เซียนชัยวานกะหลุดอีกพี่น้อง มีแค่0494ครับ9กับ0ก็บ่มาจักตัว หลุดนะพี่น้องเนาะหลุดก็คือหลุดนะครับ บ่ว่ากันพี่น้องมีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม พ่อบ้านสวน โอ้ยพ่อบ้านสวนก็ไปทั้งอุบลคือเก่านะพี่น้องเอ้ย8กับ5วิ่งรูด8กับ5บ่มา ครับ8448ไปทั้งพี่น้องทั้งอุบลเนาะครับเนาะทั้งอำบลทั้งอำนาจเจริญ เพิ่นเอาหลักแสนหลักหมื่นเป็นเลขล่าง ได้แค่75โอ้หลุด ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อบ้านสวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูทองนะครับเนาะโอ้ปูทองงวดนี้เต็มๆเลยพี่น้อง ครับ ปูเน้นให้สักนั่นไข่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูด0กับ4ปูทองนี่43 46 47เข้าเต็มๆเลยพี่น้องเด้อ47ปูทอง นะครับ47เข้าตรงๆพี่น้องเข้าทั้งพี่น้องทั้งอำนาจเจริญอีก ทั้งอุบลนี่พร้อม48ตรงๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาถือว่า2เด้งนะพี่น้อง <laughs> พ่อแต้มขอกราบขอบคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูทองนะครับเนาะ ครับวันจันทร์พุ่นละพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยมาตามกันต่อ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวน เซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด6กับ8มา6เนาะพี่น้องเนาะ8บ่มา ครับจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ64 63 68เอาเขาตะเลกวิ่งเซียนหยวนงวดนี้พี่น้อง ครับตัวกันตัวทั้งกับบ่มานะพี่น้องเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะพี่น้องเนาะเอามาใกล้ๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเอาสัดๆครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษเข่าได้พี่น้องเด้อแต่ว่าเน้นผิดตัวซื่อๆ ครับบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่5เนาะครับเนาะมา4บ่ครับ4774นะพี่น้อง ครับไปทั้งพี่น้องได้2เด้งอีกละงวดนี้พี่น้องปู่ศรีสะเกษ47เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อปู่ศรีสะเกษ48พี่น้องทั้งอุบลอำนาจเจริญกับเขาเนาะพี่น้องเนาะ เอาทั้งได้เข้าทั้งได้โศกได้หมันพ่อแต้มก็ดีใจนำพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่พ่อแหล่กับเขาเต็มๆนะพี่น้องเด้อบนล่างวิ่งรูด7กับ8เนาะพี่น้อง 8บ่มา47เนาะพี่น้องเนาะเลขชุดวินเพิ่น47 48มีเบิดแล้วพี่น้องแต่ว่า48เพิ่นบ่ได้จับให้47เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อพ่อแหล่นอนนานี่ ครับ48บ่มีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าในชุดวินมีอยู่ พ่อแหล่เพิ่นบ่จับให้ เอาไปโชคไปมันก็ดีใจนำพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางพี่น้อง เซียนคนริมทางนี่ บนล่างวิ่งรูด8กับ9บ่มาจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ8กับ9ครับหลุดเนาะพี่น้องเนาะมีแต่7ตัวเดียว ครับออก4 7เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ปูกูแก้วพี่น้องโอ้ปูกูแก้วฟันเม็ดเดียวเขียน8บ่มาเลยพี่น้อง ครับ หลุดเนาะพี่น้องเนาะปูกูแก้ว ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูกูแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดีเด้อพี่น้อง โอ้เซียนนาดีเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งรูดฟันที่6ตัวเดียวพี่น้อง16ครับเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะนี่ ครับเรียกออก16ล่าง เซียนนาดีให้61พี่น้อง ครับ เอาตัวกลับเนาะครับเนาะ ไปกลับตัวไว้กระดิโชคมันกันอยู่เนาะพี่น้อง ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ปู07โอ้เน้นพี่น้องมาทั้ง6ทั้ง7เลยเลขวิ่ง นะครับ6ก็มา7ก็มาพี่น้อง ครับเน้นที่7บ่ครับ7447เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ปู07เข้า74ตัวกลับเลขออก47เนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่า6เนี่ยโอ้บ่มี61เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07เนาะพี่น้องเนาะ เข้านะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้องโอ้ยปูโคราช มานำกันทั้งสองตัวพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด6กับ1 แต่ว่าจับคู่บันบูมี1661เนาะพี่น้องเนาะมีแต่68 60 63 64ครับเลขวิ่งมานำกันพี่น้องปู่โคราชนะครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ปู่38โอ้พี่น้องเอ้ยปู่38งวดนี่ ปู่เน้นผิดตัวซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งรูด7กับ9เน้นที่9 9บ่มาพี่น้องมา7ครับ74ครับ95 94 75 74เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะเลขบ่หลายหางพร้อม นะครับเลข4หางปู38พี่น้อง ส่วนอันนี้หลัก2บ่มา หลักร้อย เอาไปกลับตัวไปกระโศกมันเนาะพี่น้องเนาะกับปู38ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปู38ครับปันจันทร์มาตามกันต่อพี่น้อง ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์สมยศพี่น้องโอ้ยอาจารย์สมยศ เป็นจังซี่พี่น้อง บนเป็นบนล่างเป็นล่างบนวิ่ง2บ่มาเนาะพี่น้องเนาะจับคู่ก็หลุดไปส่วนล่างก็หลุดไปพี่น้อง ครับบ่ว่ากันพี่น้องมีเขามีหลุดเนาะครับเนาะ ครับ แต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์สมยศเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์วัดโพ บนล่างวิ่งรูด9กับ8กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ9กับบ่มา8กับบ่มา ครับชุดวินมีแต่เกียรตัวเดียว ครับจับคู่กะหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต้มก็ขอขอบคุณ ที่ผู้ส่งมาให้ได้อพี่น้องเด้ออาจารย์ เซียนหนองหานส่งมาให้ก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์วัดโพหลายๆนะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายมาเข้าตัวกันตัวร่องอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบนล่างวิ่งรูด2กับ3บ่มาจักตัว แต่ว่าชุดวินเพิ่นพี่น้อง4 7เพิ่นเอามาเป็นตัวกันนะพี่น้อง4 7นี่เซียนหนองคายนี่ เข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะเซียนหนองคายเพิ่นไปเน้น3 9 2 9โอ้ เข้าตัวกันนะพี่น้องเนาะเซียนหนองคาย เอาไผโศกไผไม้กับเซียนหนองคายก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อก็คือของพ่อแต้ม โอ้ยเสียดายพี่น้องเอ้ย7กับ9เน้นที่9โอ้มา7พี่น้อง เก้าบ่มา 2 กับ 3นี่บ่มาเลยพี่น้อง คันเข้ากับตรงๆนะพี่น้องเนาะโอ้ย37 27ออก47ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เสียไปแต้มหนึ่ง เอาก็มีแค่นี้พี่น้องทั้งเบิดทั้งมวลนะพี่น้อง กับของเซียน ปาตานนี่ พ่อแต้มบ่ได้เขียนไว้นะครับ มาสรุปบ่รู้ว่าเข้าบ่แต่ว่าวิ่ง7ฟัน73ประมาณ เซียนปาตาน นะครับ ครับก็มีแค่นี้นะพี่น้องเนาะเอาไว้มือวันจันทร์ ครับพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้พ่อแต้มก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับมื้อเช้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม